สวัสดีค่ะ กลับมาพบกันอีกครั้งกับรายงานข่าวสารและกิจกรรม ของศูนย์เด็กเล็ก วิทยาเขตสิรินธรราชวิทยาลัยในพระราชูปถัมภ์จังหวัดสมุทรปราการสำหรับวันนี้ดิฉันขอนำเสนอ ข่าวสารและกิจกรรม ประจำสัปดาห์ที่ 2 ของเดือนมีนาคม พุทธศักราช 2566 ดิฉัน นางสาวสายลุงลกิจ เจ้าหน้าที่ธุรการ เรามารับชมในส่วนของข่าวสารและกิจกรรมกันเลยค่ะ กิจกรรมแรก พิธีบายศรีสู่ขวัญเด็กปฐมวัย ปีการศึกษา 2565 วันพุธที่ 1 มีนาคม พุทธศักราช 2566 เวลา 10 นาฬิกา นางดาราพานิธิสิริกุล ผู้อำนวยการศูนย์เด็กเล็ก วิทยาเขตสิรินธรราชวิทยาลัยในพระราชูปถัมภ์จังหวัดสมุทรปราการ มอบหมายให้นางเรืองรองสังวิบุตร นางสาวิตรีโกมล นักพัฒนาการเด็กเล็ก เป็นตัวแทนร่วมพิธีบายศรีสู่ขวัญเด็กปฐมวัย ปีการศึกษา 2565 เพื่อแสดงความยินดีและเป็นสิริมงคลแก่เด็กปฐมวัย ครูพี่เลี้ยงและผู้ร่วมงานในครั้งนี้ ณ ลานกิจกรรมศูนย์เด็กเล็ก วิทยาเขตสิรินธรราชวิทยาลัยในพระราชูปถัมภ์จังหวัดสมุทรปราการ กิจกรรมที่ 2 พิธีมอบวุฒิบัตรประจำปีการศึกษา 2565 วันศุกร์ที่ 3 มีนาคม พุทธศักราช 2566 เวลา 10 นาฬิกา นายนิยมสองแก้ว อธิบดีกรมสวัสดิการและคุ้มครองแรงงาน มอบหมายให้ นายวิสุทธิ์คงสุจริต ผู้ตรวจราชการสวัสดิการและคุ้มครองแรงงาน เป็นประธานในพิธีมอบวุฒิบัตร ประจำปีการศึกษา 2565 ให้แก่เด็กปฐมวัยรุ่นที่ 21 ของศูนย์เด็กเล็ก วิทยาเขตสิรินธรราชวิทยาลัยในพระราชูปถัมภ์จังหวัดสมุทรปราการ นางดาราพานิธิสิริกุล ผู้อำนวยการศูนย์เด็กเล็ก วิทยาเขตสิรินธรราชวิทยาลัยในพระราชูปถัมภ์กล่าวรายงานต่อประธานในพิธี มีนายพัฒนชาติชุมทอง สวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดสมุทรปราการ แขกผู้มีเกียรติ ครูพี่เลี้ยง ผู้ปกครอง และเด็กปฐมวัยร่วมกิจกรรม โดยประธานจุดธูปเทียนบูชาพระรัตนตรัย รับชมการแสดงเด็กปฐมวัย ตัวแทนเด็กปฐมวัยถวายพานดอกไม้ อำลาและมอบพวงมาลัย เด็กปฐมวัยรับวุฒิบัตร ประธานให้โอวาทและถ่ายภาพร่วมกันณศูนย์เด็กเล็ก วิทยาเขตสิรินธรราชวิทยาลัยในพระราชูปถัมภ์จังหวัดสมุทรปราการ กิจกรรมสุดท้าย การมอบตัวเด็กใหม่ประจำปีการศึกษา 2566 วันอังคารที่ 7 มีนาคม พุทธศักราช 2566 เวลา 9 นาฬิกาถึง 15 นาฬิกา ศูนย์เด็กเล็ก วิทยาเขตสิรินธรราชวิทยาลัยในพระราชูปถัมภ์จังหวัดสมุทรปราการ ดำเนินการมอบตัวเด็กใหม่ที่ผ่านการทดสอบพัฒนาการ และได้รับการคัดเลือกเป็นเด็กใหม่ ประจำปีการศึกษา 2566 ตามแผนปฏิบัติงานประจำปี 2566 ณ ห้องประชุมศูนย์เด็กเล็กวิทยาเขตสิรินธรราชวิทยาลัยในพระราชูปถัมภ์จังหวัดสมุทรปราการ และทั้งหมดคือข้อมูลข่าวสารประจำสัปดาห์ที่ 2 ของเดือนมีนาคม พุทธศักราช 2566 ผู้ปกครองสามารถติดตามรับชมข่าวสารอื่นๆเพิ่มเติมได้ที่เพจ Facebook ศูนย์เด็กเล็กวิทยาเขตสิรินธรราชวิทยาลัยจังหวัดสมุทรปราการ ช่อง YouTube Channel ไลน์กลุ่มห้องเรียน หรือหมายเลขโทรศัพท์ 02-360-2837 และก่อนจากกันในวันนี้เรามารับชมและรับฟังภาพและความประทับใจที่ผู้ปกครองและเด็กปฐมวัยที่จบการศึกษาประจำปีการศึกษา 2565 นี้ต่อศูนย์เด็กเล็กกันค่ะ
ครับรู้สึกมีความภาคภูมิใจมากเลยที่ได้ส่งลูกมาเรียนที่โรงเรียนศูนย์เด็กเล็กแห่งนี้นะครับ ก็อยากจะเชิญชวนผู้ปกครองทุกท่านที่กำลังมองหาโรงเรียนที่จะให้ลูกหลานเรียนอยู่ก็ อยากจะให้แนะนำที่นี้แหละครับ เพราะว่า ผมว่าดีที่สุดแล้ว
วันนี้ดีใจนะคะที่น้องโบจบการศึกษาจากที่นี่ ก็อยากเชิญชวนให้น้องๆทุกรุ่นนะคะ มาเรียนที่นี่ค่ะ คุณครูทุกคนดูแลเอาใจใส่เป็นอย่างดี อยากให้มาเรียนที่นี่กันเยอะๆนะคะ เด็กๆเรียนแล้วมีความสุขมากค่ะ
กสร คุ้มครองสิทธิพัฒนาคุณภาพชีวิตแรงงาน